ยายลุ้น เป็นว่ายายลุ้นนี่สานสาดแหย่งใจอี้เลยเนาะ
อ่า
เนี่ยเนาะ
เนี่ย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 
อันเนี้ยฝีมือของยายเลย นี่สาดแหย่ง อันนี้ที่บ้านฮ่องกอก
ฮ่องกอก
ฮ่องกอกตำบลหยัง
ตำบลสารภี
สารภีอำเภอสารภี
หมู่เก้า
อำเภออำเภอเมือง
สารภี
อำเภอเมืองลำพูนเนาะ โหเจียงใหม่กะ
จังหวัดจังหวัดเชียงใหม่
โหผมนึกบัดใจอุโมงค์เนาะ
เอออุโมงค์มีใต้กะ มีปุ้นแดน
อ๋อแดนปุ่นแต่นี่เขตสารภีอยู่
นี่เขตสารภี
หมู่บ้านฮ่องกอกเนี่ยกะ
ฮ่องกอก
อ๋อแต่มันเขตติดต่อกัน
จ้ะ
อ๋ออันนี้ฮ่องกอกอย่างนี้ฮ่องกอกเหนือ
ฮ่องกอกเหนือ
ฮ่องกอกเหนือปุ่นฮ่องกอกใต้
ฮ่องกอกใต้
อ๋อยายเป็นฮ่องกอกใต้แต่เขตอำเภอสารภี
เออ อันนี้เขตฮ่องกอกเหนือ
แต่ค่ะ ครับฮ่องกอกเหนือเด้อ
สารภี
ครับแต่ก็มีคนสานสาดแหย่งยังย้ายเหมือนกัน
ตั้งนี้บ่มีมีเจ้าเดียว
จ้ะ
ใต้นี่มีเยอะ
อ๋อ
ที่ละปูนอุโมงค์นะ
อุโมงค์นะครับ แต่ว่าอันนี้คือฝีมือของยายแต่เนาะ
อืม
ยายจะสานช่วงไหนอ๋อ
ปุ่นน่ะมันต้องเป็นมกรากุมภาไปปะ
มกรากุมภา
อืมเพื่อเขาจะเอาแถมเอาคนเดียวอ่ะ
ครับ ต้นต้นแยงทั้งหลังยายนะ
อ่า
เนี่ยนะ เนี่ยนะต้นต้นแยงอยู่ทั้งหลัง
ปูนมีหน้าบ้าน
คือปะปาผมไม่พอคนใครหันต้นแยงเป็นยังไงวะ คนทางอื่นเปิ่นหมูจักต้นแยง
เออ
อ่ะ
เขาบอกรู้จักแตกอ่ะ
ครับนี่ก็ได้นี่ก็ได้ นี่หน่อยย้ายหน่อยต้นแยง
เออ อืม
เนี่ยนะต้นแยงของยายอย่างมาใหญ่แต่ใหญ่ว่านี่
<laughs> มันอาหารมันดีก็ว่าอย่างหมูเนอะ
น้ำดีบ่
น้ำดี
โอ้มันน้ำดีแท้หนอ
อ่า
ถ้าบ่มีน้ำนี่ต้นแยงบ่ออก
ต้นแยงออกอยู่ แต่มันจะบ่ยาวบ่นี้อะกะมันสั้นไปทางใต้นี่สั้นนัก
ครับ อ๋อ
ฮ่องกอกใต้นะ
ฮ่องกงนี่สั้นกว่านี่เนาะ
อืมยาวบ่มี
โอ้แต่นี่ยาวขนาดเลยเนาะ ยาวถึงเกินสองเมตรอะสองเมตร
โอ้มัน เกือบ ห้าศอกบางอันห้าศอกปลายนะ
โอ้สองเมตรเกินเงิน
เออ เขาจะได้ต่อแหมน้อยๆอ่ะกะถ้าสมมติว่าเนี่ย
อ๋อ
ตอนนั้นสานใส่บ้านมันโธ่เจ็ดศอก
ครับ ยาย พูดถึงว่าต้นต้นแยงนี่นะ
อืม
ยายปลูกยาวจนถึงปุ้นเลยกะ
เออปูนแต่ก่อนมีเป็นเป็นนี่ถมไปละ
อ๋อแต่ตึกเตี้ยเนาะ
อ่า ติ๊กติ๊กอะกะ
อันนี้สำหรับห้อมติดปลูกต้นแยง
เออเออ
แล้วถ้าสมมุติถ้าผมจะใครได้ต้นแยงเนี่ยผมเอายี่ใดไปอ่ะ
ก็เอาฟันใส่รถกะ
ฟันใส่รถ
เอาไปอย่าง
เออสมมุติบ่ได้เปิ้นปลูกกันจะได้
อ๋อ อ๋อที่ปลูกอ่ะ
<laughs> เออ
ก็เอาหน่ออย่างมันเนี่ยกะ
อ๋อหนอไปนี่ไปเลยมันก็
เออ ถ้ามีที่จิ้มนะโธ่
ครับ มันตึงออกหมดเลยมั้งก็
ออกหมดละ
แต่ข้อสำคัญต้องมีน้ำจะอี้เนาะ
เออน้ำนี่มันมีหน้าฝนนี่บ่ได้ถ้าน้ำบ่ใช่หน้าฝนมันก็อยู่บ่ได้นั่นอ่ะบ่มี
อ๋อ
มันอดตาย
เพราะ ผมก็นึกว่าต้องปลูก
อืม
ต้องปลูกอีก
อันนี้ฝนตกลงมาหามัน
นี่ฝนตก โอ้อันนี้เป็นว่าต้นแยงอีเนาะ
อืม
ต้นแยงคือต่างคนต่างไตเปิ้นบ่ฮู้จักว่ะ
อืม
เปิ้นก็เลยถามว่าต้นแยงยังไงอันนี้
เนี่ยเขาไปติดอะไรอย่างก็ตังบนอ่ะ
เพดาน
เพดาน หรือว่าข้างฝาหรือว่าอย่างที่เปิ้น
อ๋อ ครับ
ยายหันน่ะ
แต่ว่ายายล้นจะต้องปุ่นน่ะเนาะประมาณพฤศจิกายนปุ่นเนาะ
พฤศจิกานี่กำลังเออจะตัดกันอยู่
ถึงจะตัด แล้วก็ถ้าลูกก้าสนใจอยากได้ให้ยายฝีมือยายนะโทรติดต่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยัง
คือ เออเบอร์ เบอร์ของน้องมีห้าก่อนนอน ยายช่างมาจำอ่ะ
ว่าเบอร์หยัง
มันมีนี่นะเบอร์
เบอร์ที่ของตัวให้อย่างของไผ่
นี่ของไอ้ชาติเขากันของใคร
เป็นได้ถึงช่วงนี้ยายถึงบาตัดแยงแล้วก็เอามาสานจะอีเป็นจะได้
มันมันบ่ใช่มันบ่ถึงเวลาตัด
มันบ่ถึงเวลาตัด
อ่า อ่า ถ้าอันแยงมันจะบ่ทนสาดนี่จะบ่ทนบ่ใช่หน้ามันมันจะเป็นมอดเป็นแมงเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
อ่าถ้าหน้ามันแต่แต่ละมันจะบ่มีอย่างละ
ครับ
เนี่ยเอาไว้อย่างได้ก็ได้อ่ะ
ถ้าว่าอย่างใดก็ได้เนาะ
อืมกิบ
อันนี้คือศาสตร์ยายนี่หมายความว่าต้นแยงจะต้องมีอายุถึงนี้แล้วเนาะ
อ่า มีอายุมัน
อายุมันถึงจะตัดได้
อืม นะ
ถ้าอันตัดบ่ได้มันจะเป็นเชื้อหายเนาะ
อืม มันจะมันจะบะทน
มันจะบะทนนี่เนาะ
มัน มันจะพลาดไง
โอ้แต่ยายเนียนขนาดเลยเปลี่ยนขนาดเลยเห็นไหมนะ ยายสานแบบเปลี่ยนขนาด
แล้วมันมีอยู่อย่างเดียวนะถ้ามันโดนน้ำนี่จะบ่ได้นะ
ครับ อ๋อ
โดนน้ำมันมันใกล้เว้ย
ใกล้เว้ย
อ่ามันใกล้เว้ยเนี่ย
อ๋อ
ถ้าโดนมอกมาฮะบดีมันคว่ำมันอย่างนี้ได้อะ
ครับ
ถ้าไปโดนน้ำฝนน้ำอย่าง
แช่น้ำนี่บ่ได้เนาะ
ฝนสะฝนอย่างนี้นะบ่ได้
ครับ
เขาก็เอาเคลมาแล้ว
ฝนจะสะ
อันก็ อันก็ถ้าถึงช่วงพฤศจิกายน
อืมพฤศจิกาธันวาอืม
หน้าของมัน ยายจะตัดต้นแยง
อืม
และเอามาสานแยงอีผ่านกรรมวิธีการคือตัดต้นแยงมาแล้วก็ลืบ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 อีแล้วเนาะ
อืม ลืบลืบโอ้แทะแหมเหรอ
แฮมเนาะแล้วตากแดดตัวเนาะ
เนี่ย ตากแดดอย่างให้มันแห้งจนนี้ก่อนกะ
อ๋อ
เขาจะต้องเอาให้มันหมดก่อนละมันเนี่ยกวายได้สารก็ตึงพวก
ครับ
กุมภามีนาพวก
ช่วงนี้ก็ทำอย่างอื่นไป
ทำอย่างอื่นไปก่อน
อ่าเป็นห้องว่าอย่างนะจักไม่กะลัด
จักไม้กระลัด
<laughs> จักไม่กะลัดอย่างอื่นไปเนาะ
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวยายจะยายยายจะต้อง
เอา
<coughs> เดี๋ยวนี้นะต้องไปส่งเขาเปิ่นน่ะนะ
ครับอันนี้ได้แล้วเนาะ
อ่าอ่า
กิโลร้อยห้าสิบถ้าเป็นไม้จักตอก
อ่า
ไม้กะลัดนี่กิโลร้อยห้าสิบ
ไม่
อันนี้สองกิโลปลายแล้วเนาะ
สองกิโลไป
เนี่ยเนี่ยจะหมูจะจุ่มในกิโล
สองกิโลไปน้อยเดียวเนี่ยเนี่ยมีเนี่ย
เนี่ย
ลองเอาจ้า บันนาก้า
อันนี้เปิ่นสั่งแล้วเนาะ
อันนี้เปิ้นสั่งอ่ะ มันบ้านเดียวเนี้ย
เปิ่นสั่งเรียบร้อยละ
สั่ง สั่งนี่นะเปิ้นจะเอาก็ได้บ่เอาก็ได้เพราะเปิ้นก็ไปเอาทางอื่นมาก็มี
อ๋อ อันนี้ไม้กันลัดตัวนี้นะ
อืม
โอ้สองกิโลเกิง
ดู
สองกิโลเกิงร้อยห้าสิบคือตอนนี้สามร้อยละ เอ่อ สามร้อยครับ ประมาณสี่ร้อยไปน้อยๆเนาะ
ศิลปะ
ครับผมนี่นะ
อ่า
อันนี้สองกิโลเกิงครับไม้กันลัดของยายลุนปะทอนช่วยกันตักนี่ สนใจโทรมาได้เนาะ
เจ้า
อืม เอาละครับวันนี้แรงละจะปิ๊กบ้านละ ขอบคุณยายลุนขอบคุณปะทอนนั่งๆนะครับ
เจ้า
ครับวันนี้โอกาสได้ป้าปอกันมาตอนแรงเนาะไม่ได้นัดหมายกัน ตึกปันรถทีมมาหรอก
โชคดีโชคดีครับ
สวัสดีขอบคุณครับ
ครับเพราะ
ขอบคุณครับ
อันเนี้ย